เราชอบของจิ๋วๆนะ เพื่อนๆที่ตลาดเซฟเซฟวันนะคะ
สเต็กร้อยเดียวค่ะ
มาช่วยเขาขายแล้วล่าสุด น้องเล็กมาช่วยเขาขายแล้วล่าสุด
เริ่มต้นห้าบาทเอง
น่ะเห็นไหม
จรวดโบราณ
ใช่ คนเกิด
เมื่อวานโบราณไว้ก่อนนะ
<laughs> แต่ว่าคนขายไม่โบราณนะจ๊ะ
วันนี้แต่มันก็ช่วยแม่ทำเก็บข้างหลังบ้าน
กลับบ้านจ้า ค่ะ เราได้กินกันแล้วนะคะ
เธอจะบอกนะว่าเธอจะกินสด
ใช่จ้า
แล้วเราก็ชี้เป้าให้ดู
บ๊ายบาย มาค่ะ วันนี้เรามาถึงตลาดเซฟวันโกแล้วนะคะ วันนี้เราพาแม่เรามาเที่ยวเซฟวันโกจ้า ไปค่ะ เราไปลุยกันข้างในดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้างนะคะ คุณยาย
โอเคค่ะ
มาค่ะ วันนี้เรามาเดินตลาดเซฟวันกันนะคะ อันนี้รสอะไรคะ ถั่วคาราเมล
อันนี้เป็นเม็ดมะม่วงคาราเมลค่ะ
เอาเม็ดมะม่วงหนึ่งค่ะ แล้วก็คนนี้ค่ะ เอ่อ อันนี้ อันนี้สองชิ้นร้อยใช่ไหม
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลตดูไบค่ะ จะชิ้นละหนึ่งร้อยค่ะ
อ๋อ โอเค ถ้าอย่างนั้นเอาอันนี้อีกหนึ่งชิ้นค่ะ ฝอยทองหนึ่งค่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่อีกหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
อ่า เราได้มาแล้วค่ะ ขนมนะคะ เพื่อนๆ น่ากินมากๆเลย ชิ้นละสามสิบเก้าจ้ะสามชิ้นร้อยหลังจากที่เราก็อยู่ตลาดกันทั้งวัน แต่เราก็อยากแต่เราก็ยังมีความชื่นชอบในการเดินตลาดกลางคืน มันเป็นของชอบมากๆ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้อะไรไปกินบ้างแต่
วันนี้อยู่ตลาดเซฟวันโกนะครับ
แต่วันนี้ที่ได้ละ ขนมหวานไปฝากคนที่บ้าน มาค่ะ เรามาแวะร้านขนมไทยกันนะคะ น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเราซื้อไปฝากคุณย่าที่บ้านกัน คุณย่าบ้านเราชอบอันนี้ น่ารักไหมคะ ขนมไทย นี่อาลัว อันนี้หนมชั้นนะจ๊ะ ไม่ใช่หนมเธอตะมุติมิ คงไม่รู้จักน่ะนานๆเราจะเจอทีนะคะ เอาอันนี้ไปอีกสักชิ้นหนึ่งทองหยอดจิ๋วน่ารักไหมล่ะเธอ ฮะจิตเนี่ยแหละเหมาะสำหรับการลดความอ้วนตอนกลางคืนนะจ๊ะ ไหมอาลัวสดค่ะ สิบบาท
กระป๋อง หนูหิ้วกระป๋องอันนี้ให้เขาดู
ขายหิ้วแล้ว
หิ้วแล้วยัง
ใช่
น่ารัก
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปฝากเพื่อนอีกอันหนึ่งนะคะ อุ้ยสนุกจัง เราชอบของจิ๋วๆนะเพื่อนๆที่ตลาดเซฟเซฟวันนะคะ เราแวะมาเที่ยวกันนะคะร้านขนมไทยค่ะ แม่เอาสองอันเลยอาจ้า มาค่ะวันนี้เราแวะร้านน้ำมะพร้าวปั่นนะคะช่วงที่เราเดินมาจะเป็นร้านต้นๆนะคะมาทางนี้ได้เลยดูน่ากินมากสีขาวกับสีเขียว เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ากินแล้วเราจะสดชื่นไหม อร่อยค่ะหวานมันแวะมากินน้ำมะพร้าวปั่นร้านนี้นะคะ คนขายใจดีมากเลยค่ะ มาค่ะเรามาแวะสเต็กเนื้อน่ากินมากๆเลยค่ะ ชิ้นละร้อยนะคะ
ของเราเอาความสุขระดับร้อยสี่สิบแล้วกัน
ป้าเอาความสุกเท่าไหร่ดีคะ เอามีเดียมสองกล่องค่ะพริกไทยย่างกับเซอร์ลอย
อ่าเหลือพริกไทยย่างกับเซอร์ลอยเอาพริกไทยย่างก็ได้มั้ง
อ่าเอาพริกไทยย่างก็ได้
ตอนนี้เหลือพริกธัญญาอันนี้เซอร์ลอยจ้ะ
มันมันแตกต่างกันที่รสชาติ
อันนี้ความนุ่ม
เอาหนูเอานุ่ม อันนี้เปิดทุกวันไหมคะของพี่
นะคะพี่แต่ว่ามัน
จ้ะ มีทุกวัน
ย้ายย้ายที่ทุกวันค่ะ
อ๋อไม่ได้อยู่ที่เดิมเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ พี่เข้าไปในสถานีเนื้อค่ะแล้วพี่เขาจะอัปเดตทุกวันว่าเราอยู่ล็อกไหนล็อกไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มันจะมีล็อกแบบนี้ G F G อะไร
ทำแต่เดี๋ยวไปใส่ผ้าทุกกิ๊กด้วยนะ
ค่ะมาเลยค่ะ
มาค่ะเรามาแวะกินปลาหมึกกันนะคะปลาหมึกน่ากินมากเลยดูน้ำจิ้มซีฟู้ดสิสีสวยมากๆเลยนะคะ ไม้ละแค่สิบบาทห้าบาทนะคะ ได้แล้วค่ะบัตรคิวอีกห้านาทีมารับเราไปเดินเล่นช้อปปิ้งอย่างอื่นก่อน
นะคะมาวัดต้นตาลนะคะ
น่าจะกินเนื้อเหรอหนูไม่ชอบกินเนื้อ พี่ขาขอเพิ่มเนื้อสองไม้ กินให้เลยค่ะ อ๋อไม่ต้องกินเดี๋ยวกินเพียละ มาค่ะ ตอนนี้เราเดินหนึ่งรอบแล้วนะคะ เหนื่อยมาก แล้วเราก็ซื้ออาหารมาทานที่โต๊ะกันนะคะ วันนี้เราได้ของอะไรมาบ้างแม่
ได้ขนมโบราณค่ะ
อ่า นะคะ วันนี้คุณยายมีความสุขมากเลย คุณยายไปเจอขนมไทยโบราณที่แบบอันเล็กๆ
ค่ะ
น่ารักน่ารัก อันนี้จะเป็นทองหยอดนะคะ นี่เป็นขนมชั้นค่ะ แล้วก็ต่อด้วยอะไรคะคุณยาย
อ่อนละทวยค่ะ
อ่อนละทวย ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
ค่ะ ขนมละรวย อ่อนละทวยค่ะ
อ๋อ อ่าและที่ครอบครัวเราชอบมาก คุณยายคืออะไร โชว์เลย ปลาหมึกจ้ะ
ปลาหมึกค่ะ
น้ำจิ้มร้านนี้บอกเลยว่ารสเด็ดมากเนอะยายเนาะเพราะเราชิมกันแล้ว
แซ่บมากค่ะรสเด็ดมากค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้เราเดินเหนื่อยได้พักหนึ่ง่แล้วนะคะ
ใช
ยังไม่ถึงครึ่งทางค่ะ
ยังค่ะ <laughs> ตังตังในกระเป๋าเรายังไม่แฟบค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยว
เราจะกินต่อค่ะ
ค่ะใช่ค่ะเราจะต้องเดินทานต่อค่ะ
นะ
ตอนนี้เราขอแวะนั่งทานก่อนนะคะ ปักใส่แว่นกับไม่ใส่แว่นไหนดูสิคะ ใส่แว่นนะคะ อร่อยค่ะ
เดี๋ยวดีค่ะ
กินรองเท้าเลยค่ะ ค่ะป้าย
มาค่ะ เราเจอแล้วน้ำลำไยสด เราอยากกินน้ำลำไยสด เอาน้ำลำไยสดแก้วหนึ่งจ้า แก้วเล็กค่ะ เราไปกันต่อ มาค่ะ เรามาแวะร้านปากเป็ดกันนะแม่เนาะอ่า
ค่ะ เรามาแวะแบกเป็ดกันค่ะ
วัน วันนี้
ปากเป็ดเจ้านี้อร่อยมากเลยค่ะ
นะ
ทานเป็นประจำค่ะ เอาที่มันเต็มเต็มปากนะลูกนะ <laughs> ชิ้นใหญ่ๆ อร่อยค่ะ
ราคาไม่แพงนะคะ ชิ้นละสิบบาท เราไปแก้มเหล้ากัน อร่อยมากเลย มาค่ะ รีวิวปากเป็ดที่ซื้อเมื่อกี้กรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปกินแวะกินอย่างอื่นกันอีกไป เอาไหม เอาไหมโคลาโบราณแก้วหนึ่ง อ่า
จรวดโบราณ
แนวค่ะ
ได้ครับ
น้ำอัดลมจรวดโบราณ
ใช่ คนเกิด
ทำเมื่อวานโบราณไว้ก่อนนะ
<laughs> แต่ว่าคนขายไม่โบราณนะจ๊ะ
โซดาทำเองครับ ได้แล้วครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครั
ขอบคุณค่ะ
บ
นี
อ่าร้าน
่
โคราชนะครับ
นี้เลยนะครับ
ค่ะ
เขาบอกเขาบอก เก่งบอกว่าวันนี้เป็นคลิปแม่สามแม่ลูก
สามแม่ลูกนะจ๊ะมารีวิวอาหารจ้ะ นะถ้าถ้าถ้าแบบว่าคอนเทนต์แบบเนี้ย สามแม่ลูกชอบจ้ะถึงไหนถึงกันจ้ะ เราสามารถกินได้ทุกร้าน
กินกินให้เต็มที่
นะ
ร้านนี้อร่อยเนี่ยมากินสองสามรอบแล้วเป็นห่อหมกทะเลที่มีไข่เจียวด้วย กล่องละหกสิบบาทได้เยอะมาก
เหมือนกัน
เขาทำอร่อยมากคือ จริง เรียบร้อยนะคะอันนี้
ค่ะ เราได้กินกันแล้วนะคะ
เอาไปลอง
ข้าวหอมหมกทะเลค่ะ
เธอเอาอะไร หนูเอามันบดอบชีส original ค่ะ
เอาวันนี้ค่ะ
เอาสองนะ เอาสองค่ะ มาเซฟวันโกต้องกินมันบดอบชีส
เตาถ่าน
อร่อย
มันก็ช่วยแม่ทำเก็บข้างหลังบ้านเกลี้ยงหมดเลยสองคน
นี่เราดูชีสเขา
โอ
ทะเลหนู้กินไม่ได้ที่ว่าให้อาทิตย์เหรอ
อืม
ลูกฉันหิวข้าวเธอดูแลลูกฉันยังไงจับงูให้ลุงหนวด
มาค่ะ ปกติเราจะเจอทอดมันทอดนะคะวันนี้เรามากินทอดมันย่างเจ้าเดิมค่ะเอาสองไม้ค่ะ จ้า อะไรนะคะ
จิ้มราดหรือแยกคะ
เออไม่เอาค่ะไม่ต้องใส่ถุงค่ะ ขอบคุณค่ะว้าวมาเลยค่ะร้อนๆทอดมันย่างแบบลดน้ำหนักนะคะไม่มีน้ำมันต้มกันนะจ้า
เท่าไหร่คะ
ดูดูมันน่ากินเนาะเอ็น
อ่าเจอแล้วค่ะร้านปลาหมึกสดมาทำเป็นซาซิมิจ้าจ่ายเองจ้า
เดี๋ยว เธอจะบอกนะว่าเธอจะกินสดๆตาย
ใช่จ้า บ๊ายบาย วิ ไม่มีฟันเคี้ยวมัน สแกนได้ไหมคะหรือว่าสดสแกนนะคะ เอาโชยุกับไอ้นี่ด้วยนะคะวาซาบิ ขอบคุณนะคะ มาได้แล้ว ค่ะนี่เพื่อนๆเคยรู้จักไหมคะหมากเม่าใช่ไหมคะคุณยายอ่าเอาซาวแท็กคุณหนูค่ะเขาเรียกอะไรคะ
หมักเม่า
หมากเม่านะคะ ต้องลองซื้อไปชิมนะคะ อร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามาเซฟวันต้องมาร้านนี้เลยค่ะ เราซื้อไปฝากเพื่อนๆนะคะ หมากเม่า
หมัก
อ่ามาค่ะ เรามาซื้อขนมเบื้องกันนะคะขนมเบื้องโบราณ
เบื้อง
คุณแม่สามีชอบมากเลยนะ ไม่มีอันนี้กลับบ้านไปเนี่ยไม่ได้เข้าบ้านนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> บอกบอกไป
โอ้ไม่ไหวแล้วตอนแรกว่าจะกินอันนี้กัน แม่จะกินเหรอ
ใครกินเจก็มาร้านนี้ได้นะฮะ มีใบบัวบกด้วย ช้ำอกช้ำใน
ฉันอกฉันในน้องเอาอะไรบ้าง
นี่ไงมีข้าวโพดกับฟักทอง
เอา
สองอย่างเท่าไหร่คะ
ข้าวโพดกับฟักทอง
สามสิบเนาะ
กลับบ้านจ้า
สั่งได้เลยครับ สามสิบบาทนะคะ
ค่ะ
สามสิบบาท
ไปค่ะ
ไปไหนกันคะ
ไปค่ะไปแล้วก็ไป ฮะไม่ไม่ไม่ได้อะไรนะคะตัวใหญ่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็ขอจบทริปที่เรามาเที่ยวตลาดอะไรนะคุณยาย
เซฟวันโกค่ะ
ค่ะแล้วรอบหน้าเราจะไปเที่ยวตลาดไหนกันในแบบฉบับแม่ลูกกันอีกนะขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะเป็นกำลังใจให้เราแม่ลูกวันนี้เราไม่มีอะไรกินเลยแม่จ๋าโชคดี
ค่ะ นะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรานึกว่าเราจบทริปกันไปซะแล้วนะคะแต่เราไม่จบจ้ะน้องสาวคนสวยของเรายังช็อปเล็บปลอมอยู่นะจ๊ะ อุ๊ยฉันอยากเล่นบ้างอ่ะ สองสาวจะมาชิมปลาหมึกซาซิมิให้ดูนะคะเป็นของโปรดของคุณน้ำฝนไม่คาวคุณยายระวังขึ้นจมูก
โอ้มันยังไม่ตายเลยค่ะ
ยังค่ะ อ้ำคุณยาย
อืม อร่อยค่ะ
อุ้ยดูดิ
ดูดูมันยืดยังไม่ตายนะคะ